สวัสดีนะครับ วันศุกร์ที่ 6 พฤษภานะครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์ในการเทรดของอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้มี 3 วันนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่คุยไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็น outside down day นะครับของ เมื่อเทียบกับเมื่อวันอังคารนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็น outside down day แล้วก็ โดยหลักนะครับของ outside down day เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ตลาดเนี่ย จะเบรกลงจาก low ของ เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ หรือถ้าเป็น gap up อาจจะเป็น inside day นะครับ อาจจะแกว่งตัวนะครับ เนื่องจากว่าบ่อยครั้งที่ตลาดมักจะเป็น outside inside outside แล้วก็ inside นะครับ ก็จะเป็น IOI pattern นะครับ อาจจะเป็น pattern กลับตัวเนื่องจากเป็น wedge bottom ชนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ดูเหมือนจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ดูเหมือนจะยังไม่ใช่แบบนั้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เช้านี้ตลาดจะ ยังไงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ ตอนเปิดตลาดช่วงบ่ายมานะครับ ก็มีเบรกนะครับ แล้วก็ follow through นะครับ ก็มี some kind of major move นะครับ ก็ลงมาเกือบถึง major move target นะครับ ข้างล่างเลยเกือบถึงเลยนะครับ ก็ถือว่า leg นี้ก็ strong อยู่นะครับ ก็ยังมองที่จะลงนะครับ ก็โดยที่มันไม่สามารถขึ้นไป ปิด gap นะครับ แต่ว่าได้ test bear trend line แล้วนะครับ เส้นเส้นเขียวๆนี่นะครับ เป็น bear trend line ของที่ผมบอกนะครับว่าอาจจะขึ้นไป break bear trend line เส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับใน daily chart นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นไปปิด gap นะครับที่ low ของวันที่ 18 ซึ่งเป็น magnet อยู่ แล้วก็ ตัว EMA นะครับของ 20 วัน EMA ตัวนี้นะครับ ซึ่งปรากฏว่าตลาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็กลายเป็น bull trap นะครับ เป็น one leg bull trap เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นบริษัท ตลาดก็พยายามจะทำ wedge bottom แล้ว fail ลงมานะครับ ก็ไหลลงมาทั้งวันนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ เบื้องต้นก็ยัง มองว่าตลาดน่าจะยังลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้9โมง20 เกือบ 25 แล้วนะครับ Projection 972 นะครับ972 นะครับ ก็แถวแถวนี้นะครับ ถ้าเปิด gap up อาจจะเป็น inside day นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ อาจจะ gap down หรือ gap up นะครับ ในตลาดที่เป็น พวก index future ก็มักจะมี gap up gap down แบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เราจะไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่าจะ gap up หรือ gap down นะครับ ตลาดจะเป็นคนบอกเองนะครับ ถ้าเกิด gap up ขึ้นมานะครับ แล้วไม่ลงไปต่ำกว่า low ของเมื่อวานนี้ ก็มีโอกาสเป็น inside day นะครับ วันนี้นะครับอาจจะเป็น sideway นะครับ เป็นไปได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ